เก็บผักกันค่ะว่าผักที่อยู่ติดบ้านแบบนี้นะคะ เราจะเก็บอะไรได้บ้าง นี่นะคะ ลูกใช้ได้แล้วผมก็จะเก็บเด็ดจุกข้อก่อนเลย เอ้ยเหนียว นี่นะคะ อืม ได้แล้วหนึ่งลูกมาละนะคะ เอ่อเดี๋ยวแหม่มจะวางไว้ก่อน แล้วตรงนี้อีกหนึ่งลูก นี่นะคะ มาละอีกหนึ่งลูก อืม ได้สองลูกแล้ว นี่แบบยืน ยืนอยู่ในบ้านนะคะ ยืนอยู่ในบ้าน แล้วก็เก็บ แล้วก็ตรงนี้เก็บอีกสักหนึ่งลูก นี่นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เก็บเนี่ย เดี๋ยวลูกอื่นเขาก็จะโตไม่ได้นะคะ พวกปุ๋ยพวกอะไรไปไม่ถึงเขาก็โตไม่ได้ โอเค หลุดมาแล้ว ได้แล้วสามลูก มาละสามลูกนะคะ แล้วเดี๋ยวแหม่มก็จะพาไปเก็บอีก ไปมาตรงนี้ พอเปิดมาก็จะเจอสวนเลยนะคะ อันนี้สวนทั้งหมด อันนี้จากห้องครัว นี่แหม่มก็จะมาเก็บแตงค่ะ นี่นะคะ แตงเด็ดเลย วางไว้ก่อนหนึ่งลูก สองลูก ได้แล้วค่ะ เห็นไหม ตรงนู้นมีมะเขือแต่เก็บไม่ถึง อันนั้นต้องไปเก็บข้างนอกนะคะ เห็นลูกไหม มีมะเขืออยู่ ค่ะ เดี๋ยววันหลังจะพาไปเก็บนะคะ